สวัสดีค่ะ วันนี้ไร่แก่นตะวันวินวิวจังหวัดสิงห์บุรีนะคะ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของไร่แก่นตะวันนะคะ ค่ะ อันนี้คือหัวแก่นตะวันสด ซึ่งปราศจากสารพิษนะคะ สรรพคุณก็คือช่วยลดเบาหวาน ลดไขมันในเลือด ลดความดันโลหิต ลดอาการท้องผูก ป้องกันมะเร็งลำไส้ สร้างภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ ป้องกันภูมิแพ้ ลดอาการปวดข้อปวดกระดูกค่ะ อ่าสำหรับคนที่เป็นโรคเกาต์ก็สามารถช่วยลดอาการนี้ได้นะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันโรคกระดูกพรุน และอีกอย่างประเด็นสำคัญคือช่วยลดความอ้วนค่ะ แล้วก็ช่วยขับปัสสาวะในร่างกายนะคะ อ่าสำหรับคนที่เป็นโรคจุกเสียดแน่นท้องนะคะ กินแก่นตะวันก็สามารถช่วยลดได้ค่ะ แล้วก็สำหรับคนที่มีกลิ่นปากก็สามารถช่วยลดได้เช่นกันนะคะ วิธีรับประทานนะคะก็สามารถนำไปทานสด แล้วก็อ่าเอาไปทำสลัด แล้วก็ไปตำส้มตำได้นะคะ ทำขนมต่างๆได้ค่ะ วิธีการเก็บรักษานะคะก็เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาได้นานถึง สองถึงสาม เดือนเลยนะคะ นี่คือหัวใหญ่นะคะ บรรจุหนึ่งถุง หนึ่งกิโลกรัมนะคะ หนึ่งกิโลกรัมนี่บรรจุอยู่ที่ สิบสอง หัวได้ค่ะ หัวใหญ่มาก วิธีรับประทานก็วันละหนึ่งขีดนะคะ สนใจสั่งซื้อได้ที่ไร่แก่นตะวันวินวิวสิงห์บุรีนะคะ สั่งทางไลน์ได้นะคะ ไลน์วินวิวช็อปค่ะ เบอร์โทร เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก สอง สอง สี่ เก้า ค่ะ ตุ๊กตาพร้อมรับสายทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ